ตอนนี้กำลังระบาดและอยู่ในช่วงของการเฝ้าระวังและติดตามนะคะ ก็คือโรคฝีดาษวานรนั่นเองค่ะ ซึ่งทางสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่ก็เผยว่าการคุมเข้มสถานการณ์โรคฝีดาษวานร หลังประเทศไทยพบผู้เสียชีวิตแล้วหนึ่งราย โดยยืนยันว่ายังไม่พบการระบาดในจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ นายทรงยศคำชัยหัวหน้ากลุ่มงานควบคุมโรคติดต่อสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่ เปิดเผยว่าหลังจากที่ประเทศไทยได้พบผู้เสียชีวิตจากโรคฝีดาษวานร หรือว่า mpox เมื่อวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคมที่ผ่านมา ผู้เสียชีวิตเป็นชายอายุ สามสิบสี่ ปี อยู่ที่จังหวัดชลบุรี โดยติดเชื้อ เอช ไอ วี และป่วยเป็นโรคซิฟิลิสซึ่งก็คาดว่าจะเสียชีวิตจากโรคแทรกซ้อน สำหรับจังหวัดเชียงใหม่พบผู้ป่วย mpox รวม สอง ราย ติดเชื้อจากนอกพื้นที่เข้ามาในจังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งรายแรกก็รักษาหายแล้วนะคะ แต่ยังไม่พบการระบาดไปยังบุคคลใกล้ชิด ส่วนรายที่สองส่งตัวกลับไปรักษาอย่างภูมิลำเนาเดิม และยังไม่พบการระบาดในจังหวัดพร้อมกับได้กำหนดแนวทางการป้องกันการระบาดจากโรคต่างประเทศ โดยการตรวจสอบผู้โดยสารจากต่างประเทศในด่านคัดกรอง และเตรียมเสนอมาตรการต่อที่ประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดในช่วงต้นเดือนหน้า ไปฟังเสียงท่านทรงยศคำชัยค่ะ
ยานเชียงใหม่เราก็มีการเฝ้าระวังผู้ที่เดินทางมาจากต่างประเทศแล้วก็มีอาการเข้าได้ตามนิยามของโรคฝีดาษวานรนะครับในส่วนของโรงพยาบาลทุกแห่งไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลรัฐหรือว่าโรงพยาบาลเอกชนซึ่งโรงพยาบาลเอกชนของจังหวัดเชียงใหม่เป็นที่นิยมของชาวต่างชาติมากนะครับที่มา รักษาพยาบาลนะครับเพราะฉะนั้นเราก็มีการเตรียมความพร้อมบุคลากรนะครับทุกด้านนะครับในการที่จะเฝ้าระวังและก็คัดกรองกลุ่มที่เสี่ยงซึ่งมีอาการเข้าได้ตามนิยามแล้วก็มีความเสี่ยงตรงนั้นนะครับก็ทำให้เราพบผู้ที่มีความมีอาการเข้าได้แต่ว่าไม่มีความเสี่ยงหรือว่าอะไรเยอะแยะมากมายก็มีการส่งตรวจทางห้องปฏิบัติการซึ่งได้รับความร่วมมือจากทั้ง สำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่หนึ่งเชียงใหม่และก็ในส่วนของศูนย์วิทยาศาสตร์การแพทย์ ที่หนึ่งเชียงใหม่แล้วก็โรงพยาบาลนครพิงค์ด้วยนะครับ
คุณผู้ชมครับมาดูเรื่องของสถานการณ์การระบาดของโรคดังกล่าวปัจจุบันพบใน หนึ่งร้อยสิบสาม ประเทศครับมีผู้ป่วยสะสมกว่า แปดหมื่น คนมีผู้เสียชีวิตแล้ว หนึ่งร้อยห้าสิบสอง รายขณะนี้กำลังระบาดมากในเอเชียโดยเฉพาะประเทศจีนซึ่งพบมากในกลุ่มชายรักชายครับโรค mpox นะครับไม่ใช่โรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์แต่ติดต่อผ่านการสัมผัสตุ่มฝีซึ่งยืนยันนะครับว่าไม่ใช่โรคร้ายแรงและสามารถรักษาได้ครับเพียงแต่ว่าผู้ป่วย